สวัสดีครับ อยู่ผม SGM วันนี้ผมจะไปเล่นเกม Gta San ในตอนที่ 33 ก่อนจะไปรับชมเกมนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปเลยนะครับ มา รับโทรศัพท์กันเลย มา
Who the fuck is this?
ว่าไงเล่า เออ แกย้ายก้นดังๆของนายมาหลังบ้านฉันได้แล้ว ฉันพร้อม จะเจอนายแล้ว
Can't you just tell me now? I guess not.
โอเค ฉันจะเข้าไปเจอนายเอง นายเป็นใครวะ ไปลุยกันเลยฮะ Let's go ในตอนที่ สามสิบสาม หลังจากมีโทรศัพท์ปริศนาในตอนที่ สามสิบสอง ให้มาเจอที่บ้านพักตากอากาศหลังนี้ แล้วก็ให้เราทำภารกิจขับบิ๊กฟุตเพื่อเป็นการดูฝีมือการเชื่อใจครับมา โอเคให้แจ็ค ใครวะ
Hey, Carl.
เฮ้ย
Hey, what the fuck, man?
CJ เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ยไมค์โทริโน่เหรอ
Hey, Torino, I, I told you my bad, man.
เฮ้ยโทริโน่ฉัน ฉันฉันขอโทษ
What the hell can I say?
ฉันผิดไปแล้ว
I screwed you over.
Calm down, kid.
จะฆ่าผมเลยตอนนี้
Just go ahead and kill me then.
ก็ได้
Calm down.
โอ้ใจเย็น
Man, you ain't nothing but a fucking yayo dealer anyway, Torino.
ใจเย็น ฉันทำผิดเป็นมหันต์
Shut up and sit down.
หุบปากไปซะ
Oh, you think I'm a drug dealer?
ไหนว่า ไงนะฉันนึกว่านึกว่าฉันค้ายาเหรอ
You think you're a crusader for good?
ฉันแค่ทำ ตามแผนนั่นนะ
You have any idea what's going on? Any idea whatsoever?
มันเป็นไอเดียที่แย่เลย
Do you?
เข้าใจไหม
Do you?
Nah, I pay as little attention to things as possible.
ไม่ ผมแค่สงสัยอ่ะ
Do not be a fucking smartass with me.
หุบปากไปซะ นี่คืองานของฉัน
I work for a government agency.
ฉันแทรกซึม
It is not important which one.
ด้วย ธุรกิจพวกนั้น
I will try not to confuse you.
ให้กับทางการ
Yes, when we last met,
เพื่อช่วยพี่ชายนายไง
I was involved in battling threats in Latin America
นึกว่าฉันจะ เข้าไป ยุ่งกับพวกมันเหรอ
by any means necessary.
ไม่มีทางหรอก
That does not make me a drug dealer.
ฉันคือสายลับ
Now,
โอเค
the money that we raised, the friends that we won over, have helped us immeasurably in our overseas.
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แล้ว CJ มันไม่ได้เป็นศึกระหว่างแก๊ง ตอนนี้มี ทางการเข้ามาเกี่ยวข้อง
Government agents? Kids like you. You expect heroes.
ฉันอยากให้นายไปปล้นรถน้ำมันมาซะ
We're fighting a war out there.
โอเค สงครามมันมีอยู่ทั่วไป นะ
I'll be a hero and I'll lose.
อยากเป็น ฮีโร่งั้นเหรอ
And what do we have? Communism in Ohio.
มันไม่มีหรอกฮีโร่อะ
People sharing. Nobody buying stuff.
ตอนนี้มัน มี
That kind of bullshit.
ศึกหลายด้านเข้าใจไหมหนู
So relax
ใจเย็นๆ นะ
and listen.
มาเข้าแผนกันเลย
All right, all right.
โอเค โอเค
I know what kind of guy you are.
นั่นแหละไอ้ หนู
I need a guy like you
ฉันชอบนายนะ
to do things I can't get caught doing.
Like what?
ว่าไงนะ
I need you to commandeer a truck.
ฉันอยากให้ นายไปปล้น
A rival agency with a confused social agenda.
รถบรรทุกน้ำมัน มันคือส่วน หนึ่งของในแผนศัตรูของฉัน ทำให้มันไขว้ เขว
They got things that we need.
แล้วฉันจะตอบแทนนายอย่างงามเลย
Now, this is a two-man job.
แล้วงานนี้ต้อง
You'll need a friend.
นายต้องชวนเพื่อนน้องเขยนายมาด้วย
Use your sister's boyfriend, but don't tell him a thing.
เข้าใจไหม เรื่องพี่ชายนายไม่ต้องห่วง
I'll be watching.
ฉันคอยจับตาดูแลอยู่อยู่แล้ว โอเค โทรเรียกซีซ่ามาช่วยงานครับ และอย่าให้ซีซ่ารู้ว่าโทริโน่เป็นคนทางของทางการครับ ตอนนี้ศึกระหว่างประเทศแล้ว มา
I got here as fast as I could, C J.
พี่โทรเรียกผมมาเหรอ
Yeah, you sure did. How you know I needed help?
เปล่านะ
<laughs> Man, you losing it, Holmes.
นี่พูด เล่นนะ
You phoned me a half hour ago.
พี่ เพิ่งโทรผมหาผมเพิ่ง
I did?
ครึ่ง ชั่วโมงที่แล้วโอเค
I mean,
ฉันโทรก็โทร
oh yeah, I did. Sorry, man, I got a whole lot on my mind.
ได้ได้ฉันลืมไปหน่อยนะ เจ๊ไปปล้นรถน้ำมันกัน ไปฮะ
We need to jack a truck on the freeway. It's headed to San Fierro.
จะขึ้นไปถนนฟรีเวย์ ก่อนที่รถน้ำมันจะมุ่งหน้าไปซาฟิโล ไปทางนู้นครับ เป็นภารกิจยากอย่างหนึ่ง ครับ
We could get on the freeway here, Holmes.
เพราะ เอ ไอ มันโง่ดีฮะ กว่าจะโดดขึ้นรถน้ำมันได้โอ้โห ซีซ่านะต้องทำให้ผ่านในเทคเดียวนะ นั่นคือความหวังสุดท้ายของฉัน
What's the plan?
I'm gonna pull alongside and you gonna hop aboard.
Oh, shit, you didn't mention that on the phone.
เห็นเป้าหมายนานไหม
It'll be a walk in the park.
เห็นแล้วนะ
Tell Kendl I love her.
ผมเห็นแล้ว มา เฮ้ยนั่นไงรถน้ำมันอยู่ด้านหน้า
There's a rig up ahead.
เตรียมพร้อมไว้หนู นั่นไง ต้องปล้นครับ เป็นส่วนหนึ่งของเอแอนเทโนให้ศัตรูไขว้เขว มาใกล้แล้ว
What do you think of my Mexican jumping bean?
เข้าไป ใกล้หน่อยพี่ชาย
Closer! Just a little closer, Holmes.
โอ้ย ไกลพอแล้วเนี่ย เอาโดดโดดโดดสิซีซ่าโดดสิเวน
Just a little closer, Holmes.
เข้าไป ใกล้กว่านี้ ไกลสุดแล้วเนี่ย เวนก็ไม่โดด
What do you think of my Mexican jumping bean?
นี่ฮะ เอไอ มันเป็นอย่างเงี้ย
Closer!
ไม่ยอมโดดโดดสักทีสิ โดดสักทีเออ มา เฮ้ย เบรกเบรกเบรกขับตามซีซ่าไป เยอะแล้ว ซีซ่าจะปล้นได้ไหม โอ้ยซีซ่ารัวเลยฮะ มาได้แล้ว ทำการปล้นรถน้ำมันสำเร็จแล้วพวก ไปกันเถอะ พี่ชาย ดีนะมาไม่ไกล ใกล้บ้านเราเลยฮะลงตรงนี้เอง เย้ ยังไงโอเค CJ ง่ายมากเลย เอาไปจอดที่บ้านเราอุ้ย ไป ไปทางนู้นครับอ้อมด้านหลังไปก็ได้ รถน้ำมันไปเก็บที่บ้านเราฮะ เฮ้ยฉันไม่ได้พกอาวุธมาเลยยกมือทำไมเนี่ยเว้ยเอ้ย อ้อมไปหน่อยก็ไม่เป็นไร อุ้ย ไปฮะ หลังบ้านเราอยู่ตรงนู้นนี่เองนี่ไง ดีนะมันไม่ไปไกลมากฮะ เป็นส่วนหนึ่งของแผนฮะ Let's go ไป CJ บอกว่างานนี้หมูหมูเลยโอเค จอดตรงบ้านเก่าเรานี่เองครับ เฮ้ยตำรวจตำรวจ มา สำเร็จฮะ มีที่ยากกว่านี้อีกไหมไมเทริโน นี่มันงานบูหมูเลยนะ ลงรถสั้นแค่นี้เอาไปจอดได้ไง มาผ่านครับได้เจ็ดพันดอลลาร์ ฮู้ฮู้สุดจัด ประหลัดบอก ไป save ก่อน กันเหนียว รถเจ๋งๆฉันก็ไปหมดแล้ว เอามาใส่ไปแล้วกัน มาทางนี้ หมอกลงจัดเบรกก่อน รอรับโทรศัพท์ฮะ เฮ้ ย้ายก้นของนายมานี่เดี๋ยวนี้เลย โอเคฉันจะรีบไป ไป ต่อเนื่องฮะ ภารกิจไมเทอร์โน ใน ในวันที่หมอกลงจัด ต้องข้ามทางด่วนไฮเวย์ไป เออทางนี้แหละ ถูกสุดแล้ว ไกลสุดแล้วไปยูเทิร์นหน้า drift drift แล้วก็ตรงไปเลยฮะ สุดยอด ไปฮะตอนนี้หมอกลงจัดนะฮะว่าจะดูทัศนียภาพของ เมืองแห่งสะพานแห่งเมืองแห่งนี้สักหน่อยเนี่ยด้านบนมันมี Easter egg อยู่ครับ จะต้องมี jetpack บินขึ้นไปฮะ ถ้ามี jetpack ก็โดดลงจากเครื่องบินแต่ต้องแม่นฮะอยู่บนหัวสะพาน ไปไปลุยกันต่อเลย ภารกิจไมเทริโน yeah ไปฮะ ลงขวานโอ้ย ดีนะเรามี skill ขับรถมาแล้วมอไซค์ สุดยอด drift save จุดไกลๆนี่หนึ่งที เพื่อความชัวร์และแม่นยำ save ที่สอง เช้าแล้ว สิบโมงแล้วป่ะแต่หมอกลงจัดอยู่เลย save ที่หนึ่งโอเค สี่โมงเย็นแล้วเว้ยนะ ไปหลังบ้านเหมือนเดิม หรือเปล่า นี่ไง
Roger that, big monkey. I got a thirteen six fat vulture.
กำลังบอกพิกัดอยู่ครับ
Need to acquire a drowning baby.
โอเคครับ cutscene นี้มันนาน
Over.
ผมจะสรุปให้ฟังครับก็
What?
คือ
fifteen by the fat moon.
CJ
Breaks your heart. Over and out.
จะมาถามเรื่องพี่ชาย
Carl, I need you to do me a favor.
แล้วก็ต้องทำงานให้ไหม เท โนอีกรอบหนึ่งฮะ
Relax.
ก็คือ
He's in prison upstate. D-Wing,
ไมเท โนคุมบางเหียน
cell thirteen. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out.
ส่งลูก น้องไปคุ้มกันอยู่ แล้ว และตอนนี้จะมีการส่ง ของ
To the right of him, I got a white supremacist
จากทางรัฐบาล
who wants to eat his heart.
ไมเทโนจะให้เราไปรับของที่
Size. Now, don't worry.
บนภูเขาแห่งหนึ่ง
Tenpenny and Pulaski are
ในทะเลทราย
relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot.
ครับมา โอเคครับ ขออนุญาตข้าม cutscene เลยครับ ภารกิจนี้ก็มีอยู่แค่นี้ เพื่อความรวดเร็วฮะ ภารกิจนี้ไกลครับ แล้วก็นานด้วยผมถึงอธิบายแบบรวบรัดตัดตอนไปเลยฮะ นะ ก็มี น้องไมเทโน ทางการส่งของมาให้จะให้เราไปรับนั่นเอง วู้ฮู้ตรงไหนวะ อุ้ยข้ามเมืองแล้วครับเปิดเมืองฮิวเปิดแมปฮะ ไปข้ามเมืองทะเลทรายกันโคยังชอบเลย สวัสดีทะเลทรายจ๋าพี่มาแล้ว มาไปรับของให้ไมเทโนกัน อย่าเพิ่งตกใจโอ้ย skill ไบ ไบ skill มา สวยๆฮะ ตรงเพื่อ ผ่านเขื่อนฮูเวอร์นะฮะ มาลัดขึ้นมาทางนี้เลยอุ้ยอุ้ยปีนไม่ถึง เย็ด ไปตามทางก็ได้ เบน อุ้ยรถตำรวจโทษทีนะครับ ผมรีบไปทำ ของภารกิจของ สายลับไมเทโนครับ ภารกิจสายลับนี่ ผ่านตรงเขื่อนแดนฮูเวอร์ด้วยครับ ที่หล่อเลี้ยง เป็นผลิตกระแสไฟของ ลาสเวกัสนั่นเองนี่ฮะชอบมากครับดูเขื่อนสิจอดจอดดูเขื่อนแป๊บนึง อุ้ยสูงมากครับ Let's go เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาภารกิจนี้มันนาน ขับรถไกลด้วยผมจำเป็นต้องตัดฮะนี่ มาทางซ้ายมือนี่ โอเค มาตรงเมืองแม่มดนี่เอง อุ้ยมีรถให้เลือกมากมายวะ
Jesus, what took you?
เกโน่อย่าเพิ่มงี้อีกนะแต่ถ้าขึ้นไปบนหุบเขา
Choose a vehicle, grab the equipment I provided,
ไอ้หนู รอเฮลิคอปเตอร์มาส่ง ของ
get to that drop zone, and wait for that package.
แค่นั้นแหละแล้วนายนำของมาให้ฉันอุ้ยมี อาร์ พี จี ด้วยศึกหนักกว่างานนี้ ได้สิ เอาวิบากไปฮะ ตรงไหนหุบเขาไหนอ๋อตรงนี้ ออกขวาไปเลย นี่ทางขึ้น มีอยู่ไม่มากตรงนี้จะเป็นหลุมศพครับ เดี๋ยวค่อยแวะดูดีกว่าเฮ้ยอีกที่หนึ่งนะ มาไปเอาของให้ไมเทโนกัน ขึ้นเขาไปเลยฮะ รอรับของเลย ของเฮลิคอปเตอร์จะมาอยู่บนยอดเขานี่เอง นี่ ดู โคตรสวยเลยฮะ ดูนะนั่นนะฮะแดงๆ นี่จะจอดให้ดูนะฮะ ให้ดูกันฮะ นี่ฮะ ยอดเขา สวยงาม ตามท้องเรื่องมา ภารกิจ ซี เอ ภารกิจของทางการครับ มา จุดพลุ เขาจะส่งของมาครับ
That's our cargo arriving now.
โอเค รอเครื่องบินแป๊บนึง
Will you stop doing that?
เฮ้ยตายเถอะอย่าพูดทางนี้สิ ฉันตกใจหมด มาแล้ว เครื่องบินแบ็ค บรรทุกสินค้ามาแล้วครับ จะเอาของมาส่งให้ CJ มาแล้วครับ
Hold up!
โอ้ ให้ตายสิ
Shit! Pilot says he's got trouble.
ข่าวรั่วไหล
Two agency choppers coming in on an intercept.
ไอ้เครื่องบินสปายสายลับมันมาแล้ว
Can you see them?
ฉันยังส่งของให้นายไม่ได้
Shoot them down!
เราต้องจัดการมัน
Protect the cargo at all costs.
จัดการมันให้หมด ฉันจะบินไปตั้งหลักก่อน มาสิเวนเอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ยเฮียนี่นี่นี่ เครื่องบินสายลับเหรอ สายลับ อุ๊ยเฮีย เฮียยิงไม่โดนสัตว์ ผิวไหวดังสายน้ำกันเลย นี่ ลำแรกผ่านไป เอ้า เวนโดนเครื่องบินเพื่อนเราเอ้ยโดนเครื่องบินราชการลับครับ มาผมขอตัดไปตอนนู้นเลยครับ มาผมขอตัดมาตรงนี้เลยฮะ มาแล้วเครื่องบินสายลับ อย่าให้มันโอ้ยเชี่ย เร็วจังวะ มา อืมมาหนึ่งลำอีกหนึ่งลำอยู่ไหน อย่าให้มันระเบิดใกล้ ลำที่สองเรียบร้อยฮะ โอ้ยอย่าตกมาโดนเฮียโอ้ย ขอตัดอีกทีฮะ โอเคครับผมขอตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันฮะ อยู่ไหนเครื่องบินสายลับ อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยอย่าให้มันยิงโดนกันฮะ ไหนไหนเฮ้ย มาหนึ่งลำ โอ้ยเลือดเลือดเกือบตายเวนเลย หัวใจหัวใจเก็บหัวใจก่อนเวน จะตายแล้วเวนเออ มา อยู่บนหัวเรา เฮ้ย อย่าลนโอเค โดดไป ฮู้ฮู้เรียบร้อยฮะ มันระเบิดแล้วเก็บของ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เครื่องบินมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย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 อย่าพึ่งสิ โอ้ยเครื่องบินเพื่อนเรา เวน ไม่แม่นเลยล่ะ CJ ยิงเลยวะ เฮ้ยอยู่บนหัว เฮ้ยไปไกลๆสิเวน มารอมันออกมาก่อน อย่าให้ใกล้เครื่องบินเพื่อนเรา โดนล่วงหนึ่งโอ้ย มา เรียบร้อย โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในตอนที่สามสิบสี่แล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะมาแก้มือให้ได้ครับถ้าใครชื่นชอบเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีแบบนี้ต่อไปด้วยครับเฮ้ยต้องซื้อเสื้อเกราะมาแล้วว่ะ โอเคครับผมจะไปซื้อเสื้อเกราะและเตรียมการมาอย่างดีครับยากเหมือนกันฮะยิงโดนมันมีสองชุดครับเครื่องบินมีสองชุดโอเคครับสำหรับคลิปนี้เกมนี้ขอตัวลาไปก่อน SGM ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ